เรียนท่านอนุท่านท่านจุติไกรฤกษ์นะคะท่านเลขาสมเกียรติผลประยูรท่านผู้บริหารรัฐมนตรีท่านผู้บริหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดิฉันนางวริษาดวงจินดาค่ะได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางด้านของท่าน
มนุษย์ท่านคณะทำงาน ของท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัดกระทรวงท่านอธิบดีมีพี่น้อง ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน จนถึงวันนี้นั่นคือผู้ได้รับผลกระทบพัฒนาพื้นที่พิเศษนะครับ ท่านผอ.ประเวศศรีเสนนะครับ
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมในพื้นที่ป่าลึก เขตนิคมสร้างตนเองเบตง
วันนี้เป็น จุดเริ่มต้นนะคะที่ดีนะสำหรับพี่น้องกลุ่มโอรังอัส นี่เป็นตัวอย่างของบัตรโอรังนะคะ
Sakit tinggi.
บัตรประชาชนนะคะที่มอบให้ในวันนี้นะ ซึ่งทางด้านของนะคะโอรังอัสลีนะคะเป็น สุข สตินะคะ
Adik, adik.
น้องก็มาแต่เช้าด้วยขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ และเทียนขนมเด็กแรกเกิดให้กลุ่มโอรังอัสลีค่ะ
Ah, ขยับมาขยับมา Tanah. Dan semua hari ni hak hak kita boleh. Ah.
ก็ผมขอบคุณทุกท่านผมขอบคุณสวต ผมขอบคุณท่าน รัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรี ครับ พอดีวันนี้ผม ผมได้บัตรประชาชน พอดีผมได้ ได้ดินด้วย พอดีผมรู้สึก มาก่อนผมไม่ไม่ใช่แบบนี้ ผมอยู่ลำบากครับ พอตอนนี้ผมสบายดีแล้ว ผม
ฉะนั้นนี่ก็เป็นการปฏิรูปการทำงานอย่างหนึ่งของรัฐบาล ที่ต้องการที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
สำหรับกลุ่มโอรังอาสลีครับท่านจะมีแนวทางช่วยเหลือต่อไปยังไงบ้างครับ
โอรังอัสลีจะเห็นได้นะครับว่ามีความคืบหน้าจากที่เคยได้บัตร ประชาชนชั่วคราว วันนี้ก็ได้บัตรประชาชนตัวจริง จากที่ไม่มี ที่ทำกิน วันนี้ก็มีที่ทำกิน แล้วก็จะมีบัณฑิตอาสา แล้วก็มีสวัสดิการของรัฐได้เข้าไปถึงเขาได้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำเพื่อเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะร้องเพลงบอกว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยฉะนั้นทุกคนที่เป็นในผืนแผ่นดินไทยก็เป็นคนคนไทยเหมือนกันหมด งั้นเราก็ยืนยันครับแม้ว่ากลุ่มนี้จะมีประชากรเท่าไหร่ก็ตาม เจตจำนงรัฐบาลคือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับแล้ว
แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้รับการ ความร่วมมือจาก สมเด็จพระเทพนะครับพระคณิษฐาเจ้าด้วยว่าเป็นห่วงชนกลุ่มนี้แล้วก็ดูแลให้เขา มีอนาคตมีศักดิ์ศรีแล้วอยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็มีอาชีพเป็นของตัวเองได้
เห็นต่อไปท่านจะมีประชุมทีมพมวันโฮมแล้วก็มี หน่วยงานที่ภายใต้ความร่วมมือนะครับท่านจะ
ตั้งใจครับเพราะว่า จริงๆแล้วที่มาวันนี้เนี่ย เรามีท่านรองอธิบดีซาร่าเนี่ยทำงานมาแล้วประมาณห้าเดือนเต็มนะครับถอดแบบแล้วก็มาจัดตั้ง ถ้าเผื่อมาวันนี้วันแรกก็คงไม่มีอะไรที่จะเห็นได้นะครับงั้นได้เห็นได้ว่าวันนี้เราจะมาเข้าเกียร์สองเกียร์สามกับสอบตนะครับแล้วก็เราจะมีเป้าหมายร่วมกันเป็นเป้าหมายของรัฐบาลซึ่งทุกหน่วยงานอยู่ภายใต้รัฐบาลนั้นก็จะช่วยกันผลักดันขับเคลื่อน ให้ประสบผลสำเร็จให้ได้ฉะนั้นมาวันนี้ก็มาประกาศ ความตั้งใจความแน่วแน่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นว่าเราจะทำ อย่างเข้มแข็งแล้วก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็จะเป็นหนึ่งที่ทีมหนึ่งที่เข้มแข็งของทีมประเทศไทย
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ภาคใต้นะครับเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางแล้วก็ความยากจนนะครับท่านมีแนวทางในการที่จะช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าสมุดพกครอบครัวเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่จะชี้วัดความสำเร็จหรือความล้มเหลวนะครับ ไม่มีอะไรที่มันจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามีคนทีมงานที่มีความแน่วแน่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ขับเคลื่อนไปนะครับแล้วก็ทำกันวัดผลได้ผมเชื่อเชื่อว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยปัญหานี้จะหมดไป แล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บวกอีกสองจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย เป็นโอกาส โอกาสทองของประเทศไทยถ้าพลิกวิกฤตขึ้นมาแล้วก็คัด ขับเคลื่อนพัฒนา พลังของทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ ความหลากหลายเนี่ยให้เป็นพลังให้ได้ผมจะว่าจะเป็นระเบียงเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับประเทศไทยในอนาคตอันยาวไกลเลย